สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเกี่ยวกับตัวจอ built-in ของ Ford Ranger XLT นะฮะ ตัวที่ไม่มีจอมาจากโรงงานนะครับ อันนี้จะเป็นจอที่ built-in มาแล้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Android ในตัวนะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะฮะ คันนี้จะต่อรองรับการใช้งานร่วมกับ Android นะครับ มี Mirror Link ในตัวเป็น Android สามารถเล่น Play Store ได้ในตัวนะฮะ คันนี้ใช้งานร่วมกับ Digital ที วี นะครับ เรากดไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะเป็น Digital ทีวีสามสิบแปด
อำนวยความสะดวก
ช่องรับความเร็วสูง
ส่วนหนึ่งและในส่วนหนึ่งก็
นะฮะ
ช่วยในการปฏิบัติหน้าที่การเอาสายน้ำลงไป
ลักษณะหน้าจอจะ built-in เหมือนลักษณะมาจากโรงงานเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ
ด้านล่าง เนื่องจากว่า
สวยงามลงตัวมาก
เพลิงไหม้เนี่ยเป็นที่ต่ำ
จอเป็นจอขนาดใหญ่
รถดับเพลิงไม่สามารถที่จะลงไป
เก้านิ้วเลย นะฮะ
ถึงที่จุดได้
ฟังก์ชันทุกอย่างยังใช้งานเหมือนเดิม อย่างในกรณีเราปรับแอร์
ภูมิใจยินดีค่ะภูมิใจมากที่ตำรวจ
นะครับก็จะมีหน้าจอของแอร์ขึ้นมาทำงานให้เหมือนเดิม
ช่วย ทั้งดีใจภูมิใจทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
นะครับ ทุกฟังก์ชันใช้งานที่ตัวเดิมหมดเลยนะฮะ
ภูมิใจดีมากช่วยกันดีมากค่ะ
รองรับการเชื่อมต่อกับดิจิตอลทีวี
แม้ไม่ใช่ภารกิจโดยตรงแต่หากความเดือดร้อนของชาวบ้าน
หรือจะเป็นระบบ Android ในตัวนะฮะ หรือว่าจะต่อ
นั่นหมายถึงหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ไม่อาจจะละทิ้งความรับผิดชอบได้
iPhone เอา Mirror Link ขึ้นไปเล่นก็ได้ นะฮะ
ทีมข่าวภูมิภาค
พร้อม Navigator Built-in
เรื่องดีๆต้องชื่นชมนะครับเอาละครับ
นะสามารถใช้งานได้เลย
ช่วงหน้ากลับมาดูข่าวกีฬาครับ
นะครับ
ประธานสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเดินทางมาเยือนประเทศไทยพร้อมเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อหารือแนวทางพัฒนาฟุตบอล
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ในตัว รองรับการใช้งาน ดี วี ดี
สูญเสียสัญญาณ จี พี เอส
สามารถใส่แผ่น ดี วี ดี เข้ากับช่องเดิมนะฮะ สามารถเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้เลยในตัว ลงตัวมากเลยครับสำหรับ Ford Ranger XLT ตัวนี้นะฮะ ได้จอ Built-in ขนาด เก้า นิ้ว ทัชสกรีนระบบ Android เลยครับ วันนี้ขอแสดงตัวอย่างเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ